สวัสดีจ้า คุณผู้ชม วันนี้ยายเฟื่อง จะเชื่อมมะยมอีกแล้วจ้ะ อันนี้ยายทำพิธีแบบใหม่จ้ะ แบบยายไม่ต้องไปขึงจ้ะ แช่ตู้เย็นนะ ยายเพิ่งจะเอาออกมาจากตู้เย็นจ้ะ แช่ฟรีซไว้ แล้วยายก็มาคั้นน้ำออกนี่จ้ะ คั้นน้ำออก นี่ คั้นปื๊ดอย่างนี้จ้ะ นี่จ้ะ คั้นเอาน้ำออกให้หมด แล้วยายก็จะไปเชื่อมจ้ะ เดี๋ยวยายคั้นน้ำก่อนนะจ๊ะคุณผู้ชม นี่จ้ะ ยายคั้นน้ำออกหมดแล้วจ้ะ แล้วยายก็จะไปเชื่อม มะยมเชื่อมจ้า ลูกอาจไม่เท่ากันนะคุณผู้ชม ยายไม่ได้คัดนะ นี่ยังอยู่เยอะเลยเนี่ยน้ำอะ เดี๋ยวยายไปเชื่อมก่อนจ้ะ จ้า ยายเอาน้ำตาลใส่แล้วนะคุณผู้ชม เดี๋ยวยายจะเขย่าแป๊บหนึ่งจ้ะ ยายเขย่าเขย่าแล้วให้น้ำตาลมันคลุกกับมะยมเลยจ้ะ ตั้งไฟ เดี๋ยวยายก็จะคนจ้ะ คอยดูตี้ว่า ลงแบบนี้มันจะเป็นแบบไหนจ้ะ มันจะเละหรือมันจะยังไง ไปลุ้นไปด้วยกันจ้า นี่จ้า มะยมเชื่อมของเราก็เสร็จแล้ว ไอ้ที่ดำๆ นะมันติดก้นหม้อจ้ะ นานคนไปหน่อย ได้ที่แล้ว มะยมเชื่อมยายเฟื่อง รออีกหน่อย แป๊บ เสร็จแล้วจ้า มะยมเชื่อม มะยมเชื่อมจ้า มะยมเชื่อมเสร็จแล้ว หวานหวานฉ่ำๆ จ้า มากินด้วยกันจ้า